โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมอยู่นะตรงนี้ด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม The God สุดหล่อสุดเท่นะครับ ในวันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ มีสุรีมีสัตว์เนี่ยรับของฟรีไปเลย ยิงดิ เฮ้ย ระบบยิงดี อย่างนี้ก็มันดีครับ มีควันด้วยไม่นี่นี่นี่ โอเค ก็เป็นเซิร์ฟแนว วอซี ทั่วไปนะครับ ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นั่นเองนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นเซตต่างๆของเซิร์ฟเวอร์ที่เขามีอยู่นะครับ ก็จะมีบอกว่าเป็นเซตอะไรนั่นเองนะครับ อะไรอ่ะ ก็จริงตัวตึงทั้งทีอ่ะยิเค เขาบอกว่าเพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ย นี่ มีคนเพิ่งกลับมาเล่นด้วยครับ โอเค กลับมาเล่นกันเยอะๆจะได้ไม่เหงานะ เวอร์ชันนี้ เป็นตำนานนะครับ เวอร์ชันนี้ ดูดูนี่ นี่เป็นเซตคิดถึงสมัยก่อนที่ทำ ที่ทำแบบว่าเซิร์ฟเวอร์นะ ตอนนั้นสนุกมากเลย ประมาณนี้ อันนี้เซตต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปใน spawn เลยนะครับ ก็คนถือว่าเล่นเยอะอยู่นะ ท็อปมันได้นะครับ นี่ประมาณนี้ ก็เป็นทั่วไปอะ มีจุดทิ้งของด้วยนะครับ นี่สุ่ม สุ่มสีโง่ โอ้โห ปากแซบเกิน ต้องใช้เงินหนึ่งพันนะครับ ซื้อกล่องสุ่ม อันนี้ก็เป็นของที่ใช้สุ่มอะไรต่างๆนะครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นแมปนะครับ ก็คนเล่นเยอะอยู่นะ นี่เจ็ดคน สามคน หนึ่งคน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแมปต่างๆ มีโซน เอ เอฟ เค ด้วยนะ เนี่ยมันก็จะไหลไง มันก็จะไม่หยุดนิ่ง เห็นปะ นี่มันก็จะดึง ดึง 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 เลยอ่ะ โอเค ตรงนี้มีอะไรปะเนี่ย เราก็จะมาดูกันนะครับ นะครับ ฟู่ โอ้ สวัสดีครับ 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 สวัสดี โซดัก โซดิก โซดิก สวัสดีครับ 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 โอเค เรามาดูตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นร้านค้า เอ็กซ์ เดง นั่นเองนะครับ ก็จะมีของขายต่างๆมากมายเลยนะครับ เหมือน เอ็กซ์ เดง คลังแสงนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นเซต เซตนะครับ หรือว่าเป็นเชสนะครับ ไว้เก็บส่วนหัวอะไรเงี้ย ก็จะเป็นของต่างๆนะครับ เอาอะไรอ่ะ อันนี้คือเอาไว้เบิกหัวเหรอ หรือไว้เบิกของนะครับ ผมไม่มีของที่มันที่มีอยู่มันก็เลยไม่สามารถเบิกได้นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นแมป ฟาร์มบอสกันเลยแล้วกันนะครับ เราจะไปฟาร์มบอสให้ดูนะ ที่จริงฟาร์มบอสมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะ แล้วแล้ว map ฟาร์มบอสอยู่ไหน โอเค มาเราไปฟาร์มบอสกันดีกว่านะครับ อย่ายิงค่อยนะครับ นี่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  โอ้แม่งเอากูแตกเลย เอาแล้วแล้วของไม่ตอบไม่ drop ด้วยเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้เกือบตายแล้วนะผมบอกเลย โอเคได้บอสแล้ว ไม่ได้หัวบอส ชึบชึบ ตายเฮ้ยตายเฉยตายเฉย อ๋อเป็นเป็นโน no drop นะครับ เฮ้ยปืนแจกก็ยิงคนได้ว่ะทุกคนเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยมันว่ะเฮ้ย เออ ได้อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยใครไม่ยิงกูวะ เอาดิเอาดิ เออมาดิ คิดว่าแน่เหรอ ไม่มีเกาะก็สู้ได้นะ เออเอาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยบอสตีแรงเกิน โอ้โอ้ โอ้จะตายเอาว่ะ แล้วเลือดไม่ฟื้นฟูด้วยครับทุกคนท่านผู้ชม ถือว่าเล่นสนุกเลยนะ แต่ผมไม่มีของเท่านั้นเนี่ย ตายไหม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  ซุปเปอร์ดักซุปเปอร์ดัก ซุปเปอร์ดักซุปเปอร์ดัก อ๋อตายเลยซุปเปอร์ดักซุปเปอร์ดัก เดี๋ยวก็ตายเลยอ่ะ เอาของไว้นี่ดีกว่า ตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับยิงคนก็น่าจะได้ตังค์อยู่นะ ไปฟาร์มบอสต่อดีกว่าดีนะมันไม่ drop ของไม่งั้นผมไม่มีของเล่นแล้วเนี่ย อะไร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  ตายไปดิซุปเปอร์ดักยืนนิ่งหาพระแสงอะไรล่ะเออ เออเออ เออเออเออ เออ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 โดนลุมเลยโอ้ เอื้อแตกเลย โอ้ยสนุกดีว่ะแต่ทำไมผมบั๊กแล้วเนี่ยโอเค ประมาณนี้ครับสำหรับเซิร์ฟวิดีโอนี้นะครับเซิร์ฟเซิร์ฟนี้นะเออ เซิร์ฟวิดีโออะไรเหรอเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสนุกมากสนุกจริงนะถ้าเล่นแบบประจำอ่ะ เออ ไม่ได้หลอกไม่ได้ตั๋วไม่ได้โกหกด้วยอ่ะ อืม ไม่ได้โกหกจริงๆนะอืม คนเล่นเยอะเลยนะ คือนัวได้เลยอ่ะ แต่เซิร์ฟหน่วงมากนะครับ ตอนนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะนะ บ๊ายบายครับ